ผ่าหนี้เสียคนไทยทะลุ 1 ล้านล้านบาท วิกฤตหรือยัง คนไทยมีหนี้เสียมากกว่า 1 ล้านล้านบาทแล้ว อย่าแปลกใจถ้าวันนี้คุณจะไปกู้ธนาคาร แล้วเขาจะไม่ปล่อยเงินให้กับคุณนะคะ เพราะหนี้เสียพุ่งสูงนั่นเองค่ะ ตอนนี้ภาพรวมหนี้ครัวเรือนของประเทศไทยอยู่ที่ 16.2 ล้านล้านบาท สูงกว่า 90% ต่อ GDP แล้ว โดยอยู่ในฐานข้อมูลของเครดิตบูโร 13.7 ล้านล้านบาท และมีสถาบันการเงิน 140 แห่งเป็นสมาชิก ในจำนวนนี้นะคะ เป็นหนี้เสียแล้ว 1 ล้านล้านบาทค่ะ หนี้เสียหรือว่าหนี้ที่ค้างชำระเกินกำหนดกว่า 90 วัน ภาษาอังกฤษเรียกว่า NPL หรือว่า Non-Performing Loan ซึ่งข้อมูลจากเครดิตบูโรบอกว่า เศรษฐกิจไทยโดยปกติเนี่ยหนี้เสียจะอยู่ประมาณ 8-9 แสนล้านบาท ดังนั้นตัวเลขล่าสุดของปี 66 นะคะ ที่บอกว่าหนี้เสียทะลุ 1 ล้านล้านบาท เป็นตัวบ่งบอกว่าเศรษฐกิจไทยไม่ได้อยู่ในภาวะปกติสักเท่าไหร่ และคนไทยกำลังมีกำลังซื้อลดลงค่ะ พาดูไส้ในหนี้เสียก้อนนี้กันหน่อยนะคะว่ามาจากไหนกันบ้าง อันดับหนึ่งเลยก็คือสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ 260,000 กว่าล้านบาท เพิ่มขึ้น 12% แต่ที่น่าเป็นห่วงสุดๆเลยก็คืออันดับ 2 สินเชื่อรถยนต์ค่ะ 230,000 กว่าล้านบาท หนี้เสียสินเชื่อรถยนต์เพิ่มขึ้นถึง 28% ส่วนอันดับ 3 คือสินเชื่อบ้าน 180,000 กว่าล้านบาท เพิ่มขึ้น 7% อันดับ 4 บัตรเครดิต 61,000 กว่าล้านบาท เพิ่มขึ้น 11.9% และอันดับ 5 คือสินเชื่อธุรกิจ 67,000 กว่าล้านบาท อันนี้เติบโตลดลง 8.7% นะคะหนี้เสียสูงแล้วมาดูหนี้ที่กำลังจะเสียบ้างค่ะ น่ากลัวไม่แพ้กัน กลุ่มหนี้รอเสียภาษาอังกฤษใช้ตัวย่อว่า SM หรือ Special Mention หมายถึงหนี้ที่ค้างชำระแล้วเกิน 30 วัน แต่ยังไม่เกิน 90 วันนะคะ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มสูงถึง 17.8% อยู่ที่ 600,000 กว่าล้านบาท อาการน่าเป็นห่วงมากค่ะ เพราะถ้าหากว่าคนกลุ่มนี้ไม่สามารถหาเงินมาจ่ายคืนหนี้ได้ทัน มันก็จะพัฒนากลายเป็น NPL ทันทีเมื่อเกิน 90 วัน ในจำนวนคนผิดนัดชำระหนี้เหล่านี้นะคะ ก็เป็นหนี้รถยนต์มากที่สุด 200,000 กว่าล้านบาท รองลงมาก็คือหนี้ที่อยู่อาศัยหรือว่าหนี้บ้าน ที่มีสถิติเพิ่มสูงขึ้นเป็น 1.78 แสนล้านบาทค่ะ สะท้อนว่าตอนนี้คนไทยส่วนใหญ่เป็นหนี้หนัก เป็นหนี้นาน แล้วก็เป็นหนี้เร็ว เป็นหนี้กันตั้งแต่วัยเริ่มทำงาน และนี่ถือเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของเศรษฐกิจไทยในปีนี้เลยล่ะค่ะ